ข่าวด่วนจากครอบครัวปศุสัตว์ กรมปศุสัตว์ระดมพลพร้อมด้วยมูลนิธิอนุรักษ์ช้างและสิ่งแวดล้อม Watchdog Thailand และตำรวจสน.คันนายาว เข้าช่วยเหลือน้องหมาน้องแมวออกจากบ้าน โดยบ้านหลังดังกล่าว สภาพก็เป็นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ ก็คือหญ้ารกท่วมหัวเลยค่ะ แล้วก็มีขยะเต็มหน้าบ้าน มีซองอาหารแมวมากมาย รวมทั้งมีซากแมวห่อในกระดาษถุงพลาสติกด้วยค่ะ วางอยู่หน้าบ้านด้วยนะคะ คุณผู้ชม เมื่อทางเจ้าหน้าที่เราเข้าไปในบ้านนะคะ ก็จะมีกลิ่นเหม็นสาบมากๆเลยค่ะ แล้วก็สภาพภายในบ้านเนี่ยเหมือนเป็นร้างเลยนะคะ มีทั้งฝุ่นแล้วก็เพดานก็จะพังลงมานะคะ แล้วก็พบซากสัตว์ในถุงดำค่ะ เป็นภาพที่น่าเวทนามากๆค่ะ มีอีกทั้งนะคะ เราก็ยังพบแมวนะคะผอมมากนะคะ แล้วก็ถูกขังอยู่ในกรงที่มีซากแมวที่ตายอยู่ด้วยกันเลยนะคะ รวมทั้งซากแมวมากมายเกลื่อนไปหมดเลยค่ะ สภาพบ้านก็ไม่เหมือนบ้านที่มีคนอาศัยอยู่ค่ะ ส่วนน้องแมวนะคะ ที่เราพบยังมีชีวิตอยู่เนี่ยก็สภาพอิดโรยมากๆผอมโซค่ะ บางตัวดุร้ายบางตัวไม่มีแรงแม้จะยืน แล้วก็มีอาการสั่นแบบกระตุกด้วยนะคะ คุณผู้ชม หลังจากเจ้าหน้าที่เราตรวจสอบนะคะ ก็พบว่ามีสุนัขทั้งหมด 3 ตัว มีแมว 71 ตัวรวมทั้งหมด 74 ตัวนะคะ และยังไม่มีแมวที่สามารถจับได้อีกจำนวน 8 ตัวค่ะ โดยประมาณค่ะ พบว่ามีแมวตายคากรงและแช่แข็งอยู่ในตู้เย็นเนี่ยโดยประมาณ 20 ตัวด้วยกัน จากการตรวจสอบของทีมสัตวแพทย์นะคะ ก็พบว่าสุนัขและแมวทั้งหมดมีลักษณะร่างกายผอม ซี่โครงนี่เด่นชัดขึ้นมาอย่างชัดเจนเลยค่ะ แล้วก็ทำให้เจ้าหน้าที่เราเนี่ยรู้ได้เลยนะคะว่าน้องๆเหล่านี้ได้รับอาหารไม่เพียงพอค่ะ เลยทำให้มีอาการเหล่านั้น แล้วก็มีร่างกายที่ผอมโซค่ะ เจ้าหน้าที่กรมปศุสัตว์และภาคีเครือข่ายที่ลงพื้นที่นะคะ ก็ทำการช่วยเหลือน้องสุนัขน้องแมวเหล่านั้นนะคะ ออกมาจากบ้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ปฐมพยาบาลในเบื้องต้นค่ะ ทำหน้าบ้านเลยนะคะปฐมพยาบาลเลยกันตรงนั้นเลยค่ะ แล้วก็ส่วนน้องๆที่ป่วยหนักเนี่ยเราก็ส่งไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลสัตว์วัชรพล เขตบางเขนกรุงเทพค่ะ ส่วนน้องๆที่อาการไม่รุนแรงนะคะ ก็จะอยู่ในความรับผิดชอบของมูลนิธิช้างและสิ่งแวดล้อมนำไปดูแล แล้วก็ดูแลรักษาให้น้องกลับมามีสุขภาพที่แข็งแรงเหมือนเดิมต่อไปค่ะ